Now you're going to die.
อ่า สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่คือรายการ RockerGamemer เดี๋ยวแป๊บ อ่า วันนี้เราจะมาสอน protect Zone นะฮะ โดยใช้ WorldGuard ไม่ใช้เนนใช้อันนี้ ไม่ได้ใช้ protect Stone นะฮะ ถ้า protect Stone มันต้อง มันก็คือวางแล้วมันได้ แต่อันนี้ลืมใส่ <laughs> นี่ว่าถ้า protect Stone วางแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ก็คือมันจะขึ้น this are it no protect นะฮะ ก็คือเราทำอะไรกับโซนนี้ได้โซนเดียว แต่เราจะมาสอนไอ้นี่ทำก็คือ เราทำอะไรกับโซนเราได้ เนี่ย เดี๋ยวครับทับ e x p a n d นะฮะ expand เว้นนะฮะ v e r t ครับ อ้อลืมครับ <laughs> ทับทับ W N หวานไปนะฮะหวานนะ แล้วก็เลือกพื้นที่นะ ผมจะเอาเกาะนี้ละกันนะ นี่ แล้วก็หาจุดสูงสุด เมคไว้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ทับทับ e x p a n d paint v e r t เว้นนะ ก็กดไป ก็คือไอ้ที่ผมพิมพ์เมื่อกี้นะ มันตั้งแต่ bedrock ความสูงแต่ bedrock ถึงระดับที่ความสูงอ่ะ ก็คือระดับบล็อกสองโอ้เยอะเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ทับ R G D F I N E ไฟล์นะฮะ แล้วก็อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ชื่อโซน คุณจะอะไรดี อ่า โซนบ้าน คนที่จะให้ตีได้ก็เนี่ยใส่ชื่อนี้เข้าไป ถ้าคุณจะให้คนอื่นใส่อีก ก็เอาไอ้นี่เข้าไปนะฮะหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ ก็กด อ่า แต่ผมเจ้าผมคนเดียวนะ นี่ครับ เอาอ๋อ ไม่ได้นะครับ ลืมครับ มันภาษาอังกฤษนะฮะ home นะฮะ ต้องพิมพ์ home มันต้องภาษาอังกฤษเท่านั้นนะฮะ เอาตัวนี้ชื่อผมแล้วกัน อ่า นี่แค่นี้ เฮ้ย ใครสร้างประตูนรกวะ สร้างแต่เมื่อไหร่ อ่า อ่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อืม สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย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 
You blocked me on Facebook. And now you're going to die.